กันที่ได้เปรียบมาของ FULLSENSE แล้วก็จบเกมได้เลยครับ
เคยได้ยินแต่พุ่มกินคนอันนี้มาทั้งต้นเลยครับต้นไม้
โอ้โห อันนี้ต้นแบบ
อะไร
ต้นตอตรงกลาง map เลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เป็นช่วงเวลาที่มั่นใจจริงๆของ FULLSENSE นะครับ sync กันมากๆนะในการบีบเข้ามาซ้ายขวากลางแบบเซตปุ๊บเพื่อนพร้อมจะเข้าตำแหน่งในการทำ
เกิดอะไรขึ้นครับ ฮัลโหล
เคยได้ยินแต่
damage เลยนะครับ
ฮัลโหลครับผม
ก็เรียกว่า ยังเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่
ผมยังทัน ผมยัง
FULLSENSE
เฮ้ย
ทำได้ครับ เดี๋ยวก็ทำตกเป็นรองก่อนครับ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
หนึ่งเกมแรกไป แล้วครับคิเวนเซตรงนี้ครับโอ้มานั่งดูเลยครับ
What happened
จากจังหวะแรกของเกมเนี่ยหน้ามังกรเบคอนทำได้ก่อน
ฮะ
ใช่ครับ
first blood ได้มังกร แต่ไอจังหวะสำคัญคือตอนโยกไปเล่นบนแล้ว warp กลับบ้านแล้ว
คือ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะ
มาต่อนี่แหละข้างล่างเนี่ยโอ้โหแล้วเขาก็เน้นย้ำไปทำที่มาร์กี้ ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับฟอเรโน่ดูยากมากนะ
เกิดอะไร
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
ตัวของแอมเซิร์กนะครับ
ทำไมไว ทำไมไวจังอ่ะ
แล้วเป็น เต่าเอ็กนะที่ขึ้นไปช่วยฟอเรนติโน่ก่อนนะครับในช่วงต้นเกมใน late game ครับ
กับการฝั่งของฟูเซนก็เหมือนกันลูกี้นะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเรามาอยู่ย้อนกันแบบนี้นะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะสิบนาไม่ถึงสิบนาทีปะนี่
ก็มีโอกาส boost บนครับให้แอชกับโอวันเนี่ย ลาที่บลูด้วยกันครับพร้อมฟาร์มเอาเซิร์กชนทั้งคู่นะครับเลยฟาร์มค่อนข้างไวครับ
ทำไมมันจบไวขนาดนั้นน่ะเนี่ยผมขอลองดูหน่อยสิ
มาแชร์เรื่องกันไปครับ
โอเคผม
ตอบได้ตอบโจทย์ได้ดีครับตัวของทาง FULLSENSE ไม่เสี่ยงเสียเลือดเลยนะครับ
ขอร้อง สาธุเน็ตจะมีปัญหานะ ขอร้อง โอ้โห
เซอร์ไพรส์ไม่ได้ด้วยครับสำหรับฝั่งของเต่าเอ็กในเลนบน
โอ้ยเกมกำลังมันเลยแล้วรู้ไหมว่า
ออกตัวกันครับ
สองทีมนี้เป็นสองทีมที่ผมอยากดูมากที่สุดเลยด้วยเจอกัน
วันนี้ออกมาออกตัวเร็วกันทั้งคู่นะเวลาเล่น
เพราะมันเป็น rematch รอบชิง
พอเป็นคู่นี้ เจอกันนะครับ rematch คู่ชิง
ดิโอสะนี่ไงเขาคุณภาพพูดตามผมเลยมันเป็น
อาร์พี แอลด้วยนะ
rematch รอบชิงฮะ
ค่อยกันหน่อยครับ
FULL SENSE เท่ากับฟ้าสุด
ยังเฉิงนะครับหนึ่ง เกมแรก
สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ต้องขอโทษจริงๆครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ
การเงินเป็นสิ่งสำคัญครับใน ช่วงเวลาของการเล่น แปดนาทีแรกครับถ้าใครคุม
สังคม อ่า network ของ
พลาด อาจจะไหลแต่ว่าตัวของเบคอนไทม์เองมีตีมี่นะ
ที่แคมป์นะ หวังว่ามันจะไม่มีปัญหาอีกฮะไม่อยากจะพูดถึงเน็ตละเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันงอม
ฟูเซนเองก็ต้องประคองหน่อยนะเพราะถ้าพลาดเนี่ยส่วนต่างมันจะฉีกไวนะครับ
โอเคฮะ ก่อนแบบสองจะเริ่มเราดูแบบหนึ่งแล้วกันเฮ้ย
กลาง
อืม
มันไวจังอ่ะ
เซง้างมา
ไว้ไหน แล้วอุ้ย เจ็บเหมือนกันครับตัวของโอวัน
ยังมีเวลาอีกสิบวิครับ
ลองดู
ต้องใช่ครับโอชิฟรีออกด้วยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับแต่แว้นมา
เรา ดูครับดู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 ฟูคือเอาจริงผมมาดูคู่
เรียกว่าประจำการ
FULL SENSE อ่ะคือ
สายในไปด้วยนะครับคินเซ
ช่อง FULL SENSE จะไลฟ์คู่ FULL SENSE แข่งครับผม ซึ่งตอนนี้ FULL SENSE ผลงานค่อนข้างดีพอสมควรเลยได้ท้าทายกันสามรอบใช่
รีบเด้งก่อนเลย อาจจะมีปัญหาครับกับตัวของมังกรตัวนี้แต่ว่าเลือดจะ
FULL SENSE ผลงานค่อนข้างดี
ตัว
โคตรคนเข้ามาเกาะได้มังกรตัวใหญ่ไป
พอสมควรเลยก็คิดว่าน่าจะได้ดูยาวๆนะ
แล้วทางฝั่งของโอโอวันโดนไปค่อนข้างเยอะครับเรียบร้อยหายไปก่อนเลยโนอาร์แล้วสี่พอดีตัวนี้แม่งจะจั่ว
ข้างหลัง
โอ
อยู่เอ็กซ์ซิฟและโดนลำตึงติดมาจากทางฝั่งของมาร์กี้เล่นอยู่ตรงนี้ไอริตามมาหรือไม่คาริออกไปก่อนแล้วอันตีกำลังจะหมดไปแล้วชุบติดมาด้วยครับได้อีเรสตรงนี้จะปิดลงหรือเปล่าปิดลงด้วยแล้วแอชลงหลุมได้ทันเป็นเทรดหนึ่งหนึ่งแต่มังกรใหญ่ตัวแรกเป็นเบคอนไทม์ได้ไปครับ
้ สองนาที fight ครับ โอ้ โลอาเล่นต้นไม้ในแข่งเกมแรกเลยนะแล้วทำไมเกมแรกเล่นแล้ว
ใช่ครับโอ้โหเมื่อกี้เลี้ยวโค้งมาครับเซิร์ฟกันหมดก่อนไม่ได้ชนบอร์ดนะครับแอสเอิร์ธ
โหดเลยอะครับ มันอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยแล้วแหละผมว่า
มาคัดด้านหลังแต่อีเลสเข้ามาเล่นสุดแล้วเพื่อจะเก็บโอวันให้ได้ครับสุดท้ายครับเป็น
อย่าบอกนะว่าเน็ตไปอีกแล้วอะ
trade ที่แลก jungle ไปแล้วก็เป็น carry ได้สกอร์ทั้งสองทีมครับ
ใช่ไหม
ถือว่าได้รำสักพักหนึ่งเลยนะมาร์กี้นะไฟแรก
ยังยังไม่ไป แต่จอฝั่งซ้ายผมมันอยู่ๆก็หมุนแล้วอะผมใจหายจัง
ยังถือว่าเสมอกันไปในยกแรก
ตำเหมือ
ชัดเลยเอ้ยยัง ชัดละ โอ้เน็ตพัง โอ้ยชัดเลย โอ้โห ผมว่ามันโอ้มันเป็นที่เน็ตแน่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รู้เรื่อง โอ้ผมเสียใจอ่ะผมไม่ได้ดูคู่เดือดวันนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยแต่แชทมันยังขึ้นอยู่เลยนะเห็นไหมแชทแชทฝั่งขวาเนี่ยครับ ยังขึ้นอยู่เลยนะฮะ มันเป็นที่อะไรอะ โอ้โห ฟังเพลงได้ไหม แชทขึ้นไลฟ์ติด เกิดอะไรขึ้นอะ โอ้ยเสียใจว่ะ ลองดูแอปอื่นไหมมันมันเป็นที่มันเป็นมันเป็นทุกแอปครับไม่ใช่เป็นทุกแอปดิเขาเรียกอะไรมันเป็นที่แบบคอมฮะเนี่ย เป็นมันเป็นที่คอมครับไม่ใช่เป็นที่คอมมันเป็นที่เน็ตเลยครับแบบว่าเน็ตมันมีปัญหาเลยเราใช้ Google ไม่ได้ แล้วก็มันเข้า ที เอส ไม่ได้ด้วยแต่ผมลองเข้า ที เอส กัน เออมันเข้า ที เอส ไม่ได้ครับ ผมผมไม่เคยเจอแล้วเนี่ย แต่มันไลฟ์มันไลฟ์ได้แล้วอันนี้แชทก็เด้งขึ้นนะ งงนี่ เกิดอะไรขึ้นนี่ คาเฟ่อารมณ์อีกเปล่า โอ้สัตว์ตั้งใจดู มันเป็นมันเป็นที่เน็ตครับมันเป็นที่เน็ต มันเป็นมันเป็นที่ที่เน็ตเลยครับ ไม่เกี่ยวกับเบราว์เซอร์เลยครับ เพราะว่า ที โอ ที เอส อะไรเข้าไม่ได้หมดเลยฮะ แต่มันยิง stream ได้ฮึ เกิดจากอะไรนี่ ผมผมผมงง <laughs> มันยิง stream ได้ได้ไงนี่ เบราว์เซอร์อื่นก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ คือเหมือนมันไม่ใช่เหมือน เหมือนว่า เหมือนว่าวันนี้เขามาทำเน็ตครับ คือเน็ตมันดีมาตลอดแหละ <laughs> วันนี้เขามาทำเน็ตก่อนผมไปนอนอะตอนประมาณ ที่สิบเอ็ดโมงสิบโมงวันนี้เขามาทำเน็ตครับมันแล้วมันเลย อยู่ๆมันก็เลยดูไม่ได้ stream ไม่ได้เพราะผมเสียใจอะ โพสไอจี วี เอส เบคอน โพสต์ลงไอจีกันว่าเน็ตมีปัญหา รีแมช ดาวเกมสองแล้วพี่โอ้เอางี้ดีกว่า ผมว่านะ ห้องข้างๆก็เป็นครับ <laughs> คือมันไม่น่าเป็นเพราะเบราว์เซอร์เพราะว่าห้องข้างๆก็เป็นครับเออมันมีห้องห้องสตรีมเมอร์ข้างๆก็เป็นครับ เป็นเป็นที่เน็ต stream ของของสตรีมเมอร์นั่นแหละเพราะว่าเหมือนในแคมป์มันจะมีสายเน็ตประมาณสองสามค่ายนั่นแหละครับ แล้วเขาจะโยงกับ ห้องเล่นเกมห้องอ่าแข่งวาโลแข่ง พับจี แข่งอะไรพวกเนี้ยห้องสตรีมเมอร์มันจะสายเน็ตมันจะแบบเป็นสิบสายครับ วันนี้เขามาแก้อะไรสักอย่างไม่รู้ว่าแล้วเลยมันเลยเป็นครับ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปแก้เรียกช่างมาแก้สัญญาณเน็ตก่อนครับ ก็ขออภัยจริงๆครับวันนี้แมตช์หยุดโลกผมอยากดูจริงๆนะส่วนตัวผมแล้วผมอยากดูแมตช์วันนี้มาก จะได้ยินอยู่วันแรกที่ผมมาดูผมบอกว่าผมอยากดูเบคอนกับ FULLSENSE อีกรอบนึงผมเสียใจมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมไปนั่งดูในโทรศัพท์ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจเชียร์ FULLSENSE กันด้วยนะ ผมคิดว่า FULLSENSE ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้อวยนะ FULLSENSE ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เกมแรกไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะจบแบบเก้านาทียังไม่ได้เชียร์เลยประเด็น เออแต่ว่าฝากไปเชียร์ FULLSENSE ด้วยฮะเดี๋ยวผมผมกำลังคุยกับ ช่างอยู่ในโทรศัพท์ว่าเดี๋ยวให้เขามาแก้เน็ตก่อนผมคิดว่ารอบอื่นถ้า FULLSENSE แข่งอีกได้เจอกันแน่นอนครับผมบอกเลยยังไงก็ได้เจอกัน อาจจะเป็นผมหรือเป็นคนอื่นหรืออะไรก็รอดูนะฮะแต่ว่า FULLSENSE แข่งอีกก็มาดูในช่อง YouTube ไว้เลยฮะมาแน่นอน FULLSENSE ROV แข่งยังไงก็มี Watch Party แน่นอนฮะสำหรับเพจ FULLSENSE ก็โทษทีครับขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เน็ตมีปัญหาวันนี้ก็ฝากไปเชียร์ FULLSENSE ต่อกันด้วยไว้เจอกันครับไว้เจอกันผมไปแก้เน็ตก่อนไม่เคยเจอเนี่ยปัญหาเป็น stream ได้แต่ว่าดูดูอะไรไม่ได้เลย ห้องข้างๆก็เป็นฮะก็เลยแบบคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เน็ตแหละไว้เจอกันครับบ๊ายบายพรุ่งนี้พรุ่งนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย